ครับอยู่ทางซ้ายครับ ออกเข้าออกกองไว้อะ จะมี
ผมดาบตำรวจชวลิตโนจักร ผู้บังคับหมู่กองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ
ผมพันตำรวจโทเกียรติพันธ์เจริญชนิการ รองผู้กำกับสอบสวนกองกำกับการสี่บกปทสนำ
ของตำรวจปทสก็ขอบคุณนะครับ ทั้ง อุทยานทั้งกรมป่าไม้นะครับ ทั้งตชด ทั้งตำรวจภูธรจังหวัดน่าน
มีบาร์ยาวขนาด สามสิบสาม นิ้วนี่
อย่างนี้นี่ตัดต้นใหญ่เลย
ต้นต้นไม้ได้ขนาดไหน ไม่ธรรมดา
ขีดความสามารถ เวียงเวียงเวียงสานี่แค่
หนึ่งอำเภอเท่านั้นนะ แต่จุดหลักๆของเราจริงๆ
สาม
ที่ จากเป็นผู้นำค้นเนี่ย ขอไป ไม่ใช่อาชญากรร้ายแรง ครับ แนะนำตัว
ขอให้ค้นอาคารพาณิชย์ร้านพลพลครับตั้งอยู่เลขที่ สาม สี่สาม สี่แปด
เรื่อง
แปดเจ็ด จ่าสิบเอก จ่าจอสุ
อันนี้อันนี้มาคุมแล้วเนี่ย ต้องไปแกะดูแล้วนะข้างล่าง ซี เอส ข้างๆนี่ก็ได้มั้ง
อ่ะทางนี้เลยอ่ะทางนี้เลยอ่ะแล้วแต่ ทางนี้เลยทางนี้เลยพี่
แต่ละอำเภอเลยฮะ โดยเฉพาะที่เมืองเรา ในเบื้องต้นเนี่ยก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาให้กับ
เวียงน่านในวันนี้นะครับ ซึ่งเราได้ไปตรวจค้น สิบห้าอำเภอ สิบเจ็ด จุดนะครับ ผลการปฏิบัติก็บรรลุไปตามเป้าหมายนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนให้ทุกท่านทราบเป็นที่จังหวัดน่านเนี่ย เนื่องจากจังหวัดน่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีป่า ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำอย่างไรเราจะพิทักษ์รักษาผืนป่าไว้ให้อยู่อย่างยั่งยืนได้นะครับ นอกจากนี้จังหวัดน่านเนี่ยยังมีเอกชน มีโครงการน่านแซนด์บ็อกซ์ซึ่งริเริ่มโดยพวกภาคเอกชนภาครัฐนะครับ วันนี้ภารกิจของบกปตสซึ่งต้องพิทักษ์ผืนป่า ถึงแม้ว่าบกปตสจะไม่สามารถจะเยียวยาผืนป่าให้กลับคืนมาได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีเจตนารมณ์อย่างมุ่งมั่นที่จะทำก็คือว่าการระงับยับยั้งไม่ให้มีการกระทำความผิดในการตัดไม้ทำลายป่าเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยภารกิจของเราคือการ จัดการจับกุมตรวจค้นนะครับเลื่อยโซ่ยนต์ใบเลื่อยต่างๆอย่างจริงจัง